สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดยอดมะละกอต้นนี้นะครับ เพราะว่าเขาสูงมาก เราจะตัดยอดของเขา เอายอดของเขามาเสียบต้นของเขานะครับ เพื่อที่จะได้ยอดและได้ต้นที่เตี้ยลงนะครับ ส่วนตรงนี้เราตอน เดี๋ยวเขาออกรากแล้วตรงนี้เขาจะแตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ตัดไปชำลงดินนะครับ มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่าให้ช่วยเสียบต้นมะละกอให้ดูหน่อย เราจะครอบถุงไว้ก่อนนะครับเขาแตกยอดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเอาถุงออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการเสียบต้นมะละกอกันเลยนะครับ เครื่องมือเราจะต้องสะอาดนะครับ ทั้งนี้เราจะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ถ้าเครื่องมือเราไม่สะอาดเนี่ย แผลเขาจะติดเชื้อแล้วก็เน่าได้นะครับ ส่วนที่เราเปิดแผลนะครับ อย่าให้มือเรานะครับ ไปถูกนะครับ ถ้ามือเราไปถูกเนี่ยอาจจะเน่าได้นะครับ ก็เราใช้ว่านหางจระเข้นะครับ ทาลงไปที่แผลที่เราเปิดนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกสีดำนะครับ ปิดครอบเข้าไว้ก่อนนะครับ กันแสงแดดไม่ให้แผดเผา ประมาณสัก15 วันเราค่อยเอาถุงออกนะครับ